วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปุ้ยค่ะ
แพทค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ขัดข้องทางเทคนิคนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็เลยมาไลฟ์ใหม่อีกทีนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็รอบนี้เราก็จะไปแบบกระชับ
ฟาสต์ฟู้ด
ใช่ค่ะ <laughs> ปูดปาร์ต
อ่าเอา
ก็จะไปอัปเดตรถที่มันผ่อนไม่เกินหมื่น
ค่ะ เอางั้นดีกว่าเนาะ
เนาะแล้วก็เป็นรถตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
จัดเต็มฟรีดาวน์
ห้าคุณบอกออกได้ไหม
เงินเดือนหมื่นห้าพรุ่งนี้ออกได้นะ
ได้ ได้สบายเลยเนาะใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆอะฐานเงินเดือนเริ่มต้นหมื่นห้าจริงๆหมื่นสองก็ยังอนุโลม
ค่ะ เฮ้ยหมื่นหนึ่งได้อยู่
หมื่นหนึ่ง
ก็ได้อยู่แต่อาจจะต้องมีคนกู้ร่วมนิดนึง
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าไม่อยากมีคนค้ำก็ขอหมื่นสองแต่ถ้าหมื่นหนึ่งจริง
ค่ะ
ๆ แล้วแบบไม่ได้ลดไม่ได้ราคาสูงมากก็คุยได้
ค่ะ
นะคะ เราก็ค่อนข้างยืดหยุ่น
ก็ เอาเอาตรงไหนดี ตรงนู้น่
เอ อเริ่มจากคันแรกเหมือนเดิมจริงๆแจ๊ดพาไปดูมาแล้วรอบนึงแต่ว่าลูกค้าทาง
แจ๊ดเหมือนเดิมแจ๊ดเหมือนเดิม เนาะ
Facebook น่าจะยังไม่ได้ดู
ใช่ค่ะปะอ่ะคันแรกนะคะ ก็จะเป็น Honda Jazz สีบรอนซ์นะคะ ปี สองพันสิบแปด สิบแปด หรือ สิบเก้านะ
สิบเก้า
สิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ น้องแพทต่อเลย
ใช่ค่ะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นรถแฮชแบ็กเนาะ มันจะมีรถมันเป็น
ใช่ค่ะ
ห้า ที่นั่งนะคะแฮชแบ็กก็ลูกค้าจะรู้อยู่แล้วว่าแจ๊สเนี่ยเป็นรถตลาดนะคะราคาเนี่ยคือจัดได้เต็ม
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ชุดแต่งนะคะ ลูกค้ามารอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์แล้วก็กันศาสตร์นะคะ
ค่ะ
คันนี้เป็นรถมือเดียวค่ะ
ค่ะ
ไมล์แท้นะคะ แล้วก็ประวัติศูนย์ตลอดการใช้งานนะคะ
ค่ะ ลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าของรถคันนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือไฟแนนซ์ค่อนข้างจัดได้เต็ม แล้วก็อีกอย่างชุดแต่งค่อนข้างคุ้มนะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะคะได้ตามสบายตามฟรีสไตล์แบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ต่อไปเลยไหม
ก็อ๋อต่อไป
ยัง
<laughs> ยอดผ่อนยอดผ่อนจะอยู่ประมาณ
แล้วผ่อน
เก้าพัน กว่าบาท
เก้าพันกว่าบาทเก้าพันกว่าบาท
ใช่แต่ถ้ามีได้เราช่วยผ่อนไปอีกก็จะผ
ยังค่ะกัน่
อนไปได้ประมาณอีก แปดพัน
ค่ะ แล้วก็สองอันนะคะ คันนี้ก็จะเป็น โตโยต้า Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ทั้งคู่เลยมีขาวกับดำ
คุณสุทัศน์คง
เห็นไหมเห็นไหมแม่มีคนทักมาแล้ว
สุดท้ายสุดท้ายมาอีกแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
มีคนทักมาอีกแล้วมีคนทักมาอีกแล้ว
ดีค่ะ
เมื่อกี้เงียบเหงาเพราะว่า
ใช่ค่ะ เข้ามาพร้อมเรา คุณสุดท้ายก็มาพร้อมพวกเรา
อ่าใช่
อ่า
สองคันนี้นะคะก็จะเป็น
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด อี ค่ะปี
ค่ะ
สองพันสิบเก้า นะคะ สีดำจะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันค่ะ
สีขาวแล้วคะ
สีขาวจะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองคันเป็นรถยนต์มือเดียวค่ะ ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็โดยปกติทั้งสองคันอาจจะไม่ได้มีตัว E อาจจะไม่มีไฟตัดหมอก
ค่ะ
นะคะ อันนี้เราติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้แล้วนะคะแถมให้แถมให้แล้วก็แถมพวกคาสปาให้เราด้วยนะคะ
แถมให้แถมให้เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ภายในเนี่ยมันจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็เก็บงานให้แล้วเรียบร้อย
ชุดแต่งนะคะ คันนี้นะคะ ไม่มีนะคะ จะออกล้นๆนิดนึงนะคะถ้าอยากได้ก็จัดให้ได้เช่นกัน
แต่ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครอยากได้ก็ลองขอโปรโมชั่นจากน้องเซลดูนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณอนุรักษ์สิงโตสิงโตอ่อนจากเฟซบุ๊กถามว่านั่นเซลล์หรือนางฟ้าครับ
เอ่อ อุ้ย
โอ้ ย <laughs> พูดไม่ออกเลยค่ะ
เคิมเลยอ่ะอุ้ยพูดโอ้โหไปต่อไม่ได้ เลย
อ่าอ่าไลฟ์ก่อนนะฮะไลฟ์
ไม่นานๆทีแพทกับพี่ปุ้ยจะมาไลฟ์เพราะว่าช่วงเนี้ยแพ่ทกับพี่ปุ้ยอะงานเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช ใช่ค่ะบางทีก็เราเอาเอารถออกไปให้ลูกค้าชมนอกสถาน่ที่นะคะ
แล้วก็ ใช เมื่อวานพี่ปุ้ยไปปทุมวันก่อนแพทไปสามพราน
ค่ะ
ใช่ไปนครปฐมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปชลบุรีนะไปค่อนข้างเยอะหลายที่แล้วเราก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นางฟ้าก็จะออกมาแบบนานๆทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าลูกค้าขอมาเยอะมากนะ
ค่ะ
ลูกค้าขอมาเยอะมากแต่ว่าจะพยายามทำคลิปคลิป
ค่ะ
short อะ
ใช่ค่ะ
พยายามส่งออกไป
ลูกค้ามีบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแบบปุ้ยแล้วก็น้องแพทแบบออกคลิปเท่าไหร่เล่ยคนที่แบบติดตามพวกเรามาคลิปตั้งแต่ต้นๆเลยนะคะอยากบอกก็คิดถึง
ใช ลูกค้าถึงขนาดโทรมาถามอะว่าอะไรรู้ปะ
ลูกค้าทุกคนเหมือนกันใช่
ว่าแพทออกแล้วเหรอ
เออไม่ใช่สิ
ไม่แต่เราก็ยังมีคลิป
ใช่ค่ะ
short ส่งไปให้
ใช่
ถ้าอยากดูคลิปแนวไหนแบบว่าให้ความรู้ก็มาบอกได้นะ
ใช่
เออจริงๆช่วงนี้แพทมีทำสต็อกของ
ค่ะ
TikTok ไว้นะคลิป
ค่ะ ค่ะ
short อะไรอย่างเงี้ยพี่ปุ้ยอะแกก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ <laughs> เรื่องการไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยส่วนแพทอะก็จะเป็นเรื่องพวกการดูรถ
ค่ะ ค่ะ
มา maintenance รถหรือการแบบรักษารถการ save รถยังไงอะไรอย่างเงี้ยวิธีการใช้งานต่างๆ
ใช่ คือพวกเราทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือทยอยออกมาให้แบบในแนวของเชิงความรู้เนาะแล้วก็มีแบบว่ารีวิวรถด้วยนะคะยังก็ฝากติดตามนะคะทุกช่องทางของการสื่อสารของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวกุ้งอ่ะก็จะมาแนะนำวิธีของการเดินบัญชีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะโอเคเนาะเรามาต่อกันที่การต่อไปดีกว่าไหม
อ่ะโอเคคือจริงๆอ่ะมันมันมียาริสอยู่สองคันข้างหลังคือสวยมากมันมีตัวท็อปกับรองท็อป
ใช่ พอปะ
นะคะอยากให้ดู
ค่ะ
ทั้งสองคันราคาจะไม่สูงมันจะผ่อนแค่ประมาณแบบ
ห่างกันแค่ห่างกันแค่หมื่นเดียวเนาะ
เจ็ด เจ็ดพันปลายๆไม่อยู่แค่หลักหมื่นอ่ะอย่างสีขาวตัวนี้เป็นตัว
ใช่
G plus ชุดแต่งอ่ะจะมารอบคันราคาจะอยู่ที่
ใช่ค่ะ
สี่แสนสามหมื่นห้าพัน
สี่เอ๊ะสี่แสนสี่
สี่แสนสามหมื่นห้าพัน
สี่แสนสี่ ใช่สี่แสนสามหมื่นห้าพันจะเป็นตัวตัวตัวนี้ค่ะ
อุตาย
ใช่ ใช่
ว้าว
เอางี้ค่ะก็คือว่าทั้งสองคันนะคะก็เป็นปีสิบเก้าทั้งคู่เนาะที่สีขาวเนี่ยมันเป็นตัว
ตัวนี้ไม่ห้าหมื่น
G plus
สีดำมันจะไม่สามหมื่น
ใช่
นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบแบบการแต่งนะคะทั้งสองคันอาจจะแต่งแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ทั้งสองคันคือแต่งศูนย์หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือเราไม่ได้มาติดเพิ่มนะคะอย่างตัว G พัทเนี่ยมันมีชุดแต่งของเขาอยู่แล้วทั้งตัวสปอยเลอร์
แล้วก็พร้อมกับแล้วก็พร้อมกับจอนะ
ใช่ แล้วก็ตัวสีสีดำอ่ะอันเนี้ยเจ้าของเดิมอ่ะน่าจะติดมาจากศูนย์เลยเพราะว่าคือเขาถึงเขาซื้อตัวรองท็อปแต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบแถมไงแถมมาจากศูนย์เลยอันนี้
ค่ะ ค่ะ แต่มันแค่ไม่มีจอนะไม่มีจอแล้วก็เป็นเป็นเบาะเป็นเบาะผ้าปะ
ไม่มีจอ ใช่ถ้าใครอยากได้จอก็สามารถติดเพิ่มได้แต่ถ้าถ้าใครไม่ชอบอยากได้เดิมๆ
ใช่ค่ะ ถ้าอยาก ใช่และอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครอยากได้จะเป็นเบาะผ้าใช่ปะใครอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะใช่
ใช่ค่ะ
ได้จ้า
อ่ะไป
ไป เอ๊ะเหลือคันเล็กก็จิ๋วเหลียวอีกคันนึง
มันมีคันเล็กที่เป็นเอ่อ บีโอ
บีโอ
นะคะอันนั้นผ่อนรู้สึกว่าจะอยู่แค่ประมาณ ห้าหกพันเนอะ
บี โอ บี โอ คันนี้เป็นปีอะไรนะสิบเท่าไหร่
คันเล็ก
สิบเจ็ดปะ
เฮ้ยน้องน่ารักนะ
ๆอ่า
เป็นแฮชแบ็ก
อันนี้เป็นปีสองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ บี โอ นะคะก็ราคานะคะอยู่ที่
อุ้ยน่ารัก
สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะคะ ก็เป็นแนวแบบมินิมินินะคะข้อดีของรถคันนี้เนาะ
ขายไหมคันนี้ คันนี้
อันนี้อันนั้นก็โชว์เฉยๆค่ะแต่ไม่ได้ขาย ของน้องที่ทำงาน
คุณสุทัศน์บอกว่าแป๊บเดียวผ่อนรถไปสามปีแล้วใช้มาเครื่องไม่มีปัญหาเลย
โอ้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ
อันนี้คือ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงตอบรับนะคะ ก็คือไม่ได้มีการเตรียมหรืออย่างใด ก็คุณสุทัศน์ก็เป็นแฟนคลับของเรานะคะ
ใช่
ที่ก็ติดตามเพจเรามาแล้วก็
คุณสุทัศน์แถมมีบอกด้วยนะว่า
เสียงจากการคนใช้รถจริงๆ
ถ้ามีโอกาสจะแนะนำซื้อเองอีกหรือว่าจะแนะนำเพื่อนอีกด้วย
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แนะนำค่ะ แนะแนะนำของเรานะคะ จะมีค่าแนะนำให้ด้วยเนาะอุ้ยได้เป็นหมื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ออกไปแนะนำดีกว่า
อืม จ้ะ
อ๋อไม่ใช่
แล้วก็คุณรักบอกว่าเอาคุณรักอีกคนนึงบอกว่าขอดู Accord อีแอล
Accord
แบบสีไอ้สีขาวแบบละเอียดหน่อยครับ
สีขาว
เอ่อเดี๋ยว ลูกค้าทัก inbox มาได้ไหมคะพอดี
ค่ะ
Accord อ่ะหนูเอาออกไปเก็บงาน
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ เพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงรถมามาแล้วมาใหม่ มันจะต้อง
อ่า
maintenance นะคะพวก
ครับผม
ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือว่าซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
น้องพอดีน้องตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ร้านนะคะก็เดี๋ยวลูกค้าทัก
ค่ะใช่
inbox มาเดี๋ยวมีส่งรูปให้หรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องเซลแจ้งรายละเอียด
add ไลน์มาได้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ add ไลน์
อ่า
at RegentHome Car
ได้ จ้า
ค่ะ
at at sign นะ แล้วก็
ค่ะ
RegentHome Car นะคะหรือว่าทัก
ค่ะ หรือว่า inbox
inbox มาก็ได้
ใช่ค่ะ
ได้ครับผม
โอเค
ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย
คันนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีพื้นที่นะคะ ที่แบบจอดรถไม่ค่อยเยอะเนาะ
คือพวกนี้ขับ
ขับขี่คล่องตัวด้วย
ขับง่ายคล่องตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้หลาย ๆ คนจะเห็นว่ามันเป็นเครื่องพันสองแต่ว่ารถสี่สูบนะคะ ก็กำลังแรงเครื่องเขาจะค่อนข้างมากกว่าน้องข้างๆนิดนึง
ค่ะ
เห็นจิ๋วๆแบบนี้แต่แจ๋วนะ
ใช่ค่ะเครื่องฟิตนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ
ใช่เพราะว่าแค่บิดก็สตาร์ทได้เลย
ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
จ้าไป
เอ่อฝั่งนี้จะเป็นใช่จะเป็น
เรา
segment กลางขึ้นมาก็จะมีเอ่อ Civic
ค่ะ Honda Civic เอา Civic หน่อยไหม
Civic
เนาะเผื่อแบบเมื่อกี้ลูกค้าถาม
Civic จะมีบางคันที่มีติดจองแล้วด้วย แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นคันไหนนะแต่รู้รู้แต่ว่า
คุณแพนรู้ไหมวันนี้คันนี้สีอะไรรู้ป่ะ
คันนี้สีกรม
อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ถ้าใครดูที่ผิวเผินนะคะ จะว่าเฮ้ยเทาดำหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะก็คือว่า
แต่ว่าออกแดดอ่ะเขาก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
navy blue นะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นหรือว่า midnight blue ที่เขาเรียกกัน
ตัวนี้มันก็จะเป็นปี Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะคะ
ซึ่งผ่อนแค่ประมาณ
ใช่ค่ะ
แปดพันปลายๆใช่ค่ะ
แปดพันกว่าบาท ใช่ค่ะ
แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วยิ่งถ้าได้ช่วยผ่อนไปอีกเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าก็จะเบาไปได้เยอะเลยนะคะ ลดภาระได้อีกปีหนึ่งอะ
ใช่
ใช่เราช่วยปีหนึ่งเลยนะเดี๋ยวแล้วบางคนเนี่ยตอนนี้ก็คือจะครบปีแล้วด้วยเราโปรโมชั่นเนี้ยเราออกมานานมากได้และได้ผลตอบรับดีมากๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าเพียงแค่เตรียมเอกสารชุดจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปรับเอกสาร
ค่ะ การซื้อขายนะคะ ออนไลน์นะคะ เรื่องรถยนต์เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ โทรหาเราวิดีโอคอลก็ได้นะคะ อย่างเคสวันนี้อย่างที่บอกอะค่ะ
ได้ยินเสียงแพทใช่ไหม
ก็สามารถจองได้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด จากดูคันไหนบอกได้เลยนะคะ
แพทไม่เคยกังวลเรื่องการขายขายของที่ต่างจังหวัดเลยเพราะว่าคืออย่างหนึ่งเลยอ่ะเราอ่ะเซลล์เองอ่ะเรามั่นใจในสินค้าเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าบอกว่าน้องถ้าเอารถมาให้พี่ดูแล้วถ้าพี่ไม่ตัดสินใจอ่ะหนูบอกว่ามันมีอะไรที่พี่ไม่ตัดสินใจเพราะว่าราคาพี่ก็เห็นแล้วพี่ยังสนใจพี่ทักเข้ามาติดแค่เรื่องรถตัวจริงใช่ไหมถ้าติดแค่เรื่องรถตัวจริงหนูไม่ห่วงเลยเพราะหนูมั่นใจในสินค้าหนูขับรถไปเนี่ยพี่ไม่มีติแน่นอน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
รถ
เนาะลูกค้าเรานะคะตอบโจทย์หมดเลย
รถเราก็ไม่เคยมีชน inspection เราก็มีรถเราเก็บงานให้พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกมันมันจะมีอะไรที่ลูกค้าจะปฏิเสธได้ถูกไหมถูกต้องคืออย่างน้อยอ่ะถ้าสมมติลูกค้าบอกราคาแพงแต่ลูกค้ามาตามราคานั้น
ใช่ค่ะ ใช่
ถูกไหมไม่ใช่ว่าหนูไม่ได้หนูทุกคันแจ้งราคาหมดไม่เคยไม่มีแจ้งราคา
อุ้ย มี พี่ชอบนะลูกค้านะคะมีท่านหนึ่งต้องขออนุญาตนะคะรู้สึกว่าท่านเป็นประธานในการจัดตั้งชมรมนิสสันเนาะท่านบอกแล้วว่าซื้อรถที่รีเจนเนี่ยบางคนเขาไม่ได้มองถึงเรื่องราคานะคะคือเขามองถึงเรื่องว่าซื้อที่นี่เพราะว่าสภาพรถต้องยอมรับว่าสภาพรถนี่สวยจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ อย่างวันนั้นนะลูกค้าต่างชาติมาใช่ป่ะคะเขาอะตะเวนไปทั่วเลยนะ
ใช่ ใช่ อ่า
อ่าแล้วก็ไม่ได้บอกละกันว่าแถวไหนอะไรเงี้ยคือเขาดูรถมาทั้งวันเพราะเขาอะต่างชาติเขาเพิ่งมา
ค่ะ
เขาถือเงินสดมาต้องการแบบจ่ายปุ๊บแล้วกลับเลย
อืม
แล้วมาถึงเรา
จบภายในกี่นาที
สิบห้านาที
สิบห้านาทีลูกค้าเลือกรถเลยนะคะ
ใช่คือเขาเดินแล้วเขาเดินไวมากปุ๊บปุ๊บแพทเดินตามไม่ทันเลยแล้วคือเขาอะก็แค่มองดูว่าตอนแรกเขาก็แบบลังเลว่าเขาจะชอบเป็นคันไหน
เพราะว่าสวยทุกคัน
ใช่เขาสวยทุกคันเพราะว่าเขาเปิดดูรถแล้วเขาแบบเฮ้ยเขาชอบมากแต่เขาอะก็เลือกเป็นส่วนใหญ่ต่างชาติชอบนิสสัน
ใช่
เขาได้เป็นนิสสันซิลฟี่ไปไมล์ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน
ค่ะ
แล้วรถเราพร้อมพร้อมขนาดไหนที่ลูกค้าจ่ายเงินปุ๊บแล้วขับรถกลับไปเลย ใช่
สิ่งหนึ่งนะคะที่เห็นทางลูกค้าบอกก็คือว่ารถของเรานะคะค่อนข้างดูแลอย่างดีในขณะที่ก่อนหน้านี้ลูกค้า
เขาเห็นอันนี้ด้วย
ใช่ inspection ด้วย
นี่เขามาจากวันทูคานะ
ใช่ ใช่
วันทูคาสื่อของเราส่วนใหญ่ต่างชาติจะมาเพราะว่ารายละเอียดเราให้ครบแล้วเรามีสองภาษา
มีสายภาษาอังกฤษด้วย
ใช่มีภาษาอังกฤษเรามีใส่รายละเอียดครบถ้วนต่างชาติเวลาเขาอ่านปุ๊บแล้วเขาแบบเกิดความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
พี่ผู้หญิงอะที่เป็นแฟนอะนะเขาก็จะแบบว่าเออที่เนี้ยแบบโอเคเลยน่ารักแล้วมันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเขาอะผ่อนคลาย
อ่า มั่นใจด้วย
เขาไปไปที่อื่นมาแล้วมันรู้สึกกดดันแล้วมัน
อืม
มันเยอะ
แล้วที่ของเรานะคะมีที่รองรับลูกค้านะคะมีอาหารให้ด้วยแล้วก็มีที่แบบอะไรมีเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟด้วยนะคะลูกค้า
ใช่ มีมีค่ะมีน้ำมีกาแฟแล้วที่เราก็จะค่อนข้างร่มรื่นมีห้องรับรองมีทีวีมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็ลองดูค่ะจริงๆแล้วอ่ะคือแพทถึงบอกว่าเวลาแพทขายรถต่างจังหวัดอ่ะแพทไม่กลัวเพราะว่าสินค้าทุกทุกอย่างคือมั่นใจมาก
คือส่วนใหญ่ลูกค้าที่อยู่ในเพจเราอ่ะเป็นลูกค้านะคะส่วนใหญ่แล้วก็คือมั่นใจเราเต็มร้อยอยู่แล้วนะคะเราขายรถมีคนในถามอยู่ก่อนว่าอย่างที่อื่นนะคะมีถามว่านี่ RegentHome Car ทำไมขายรถง่ายจังทำไมลูกค้าไม่รู้รถเลยเหรอนั่นคือความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่เราได้ทุกเสียงจากลูกค้าใช่ค่ะ
แพทบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่จะปฏิเสธได้ เวลาลูกค้ามาถึงเนี่ยไม่มีรายไหนที่จะปฏิเสธไม่ได้นอกจากลูกค้าไม่ได้ไม่ได้จะซื้อหรือยังไม่พร้อมอืมไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่ไม่ซื้อนะแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะมาดูไว้ก่อนว่ารถเราเป็นประมาณไหน
อืม อาจจะยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม เฮ้ยแต่บางท่านนะคะก็คือแบบ เอ่อมาดูรถไปประมาณสักปีหนึ่งสองสามปียังกลับมาซื้อเราอีกเนาะใช่ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็มีลูกค้าที่ช่วงนี้แพทจะบอกว่าใครที่อยากได้รถใช้ปีใหม่ให้รีบซื้อช่วงนี้นะเพราะว่าคือแต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการผ่อนเพราะว่ากว่าจะผ่อนอีกทีก็คือปีใหม่เลย
อืม ใช่ค่ะไม่ประมาณใช่
หรือไม่ก็เป็นปีหน้าไปเลยเริ่มผ่อนปีหน้าไปเลยเพราะว่าลูกค้าหลายคนอะกังวลว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อเดือนหน้าก็ได้เดี๋ยวค่อยซื้อเดือนธันวาลูกค้าบางทีอะ
ใช่
ไอเดือนธันวาเนี่ยระยะเวลาในการจัดไฟแนนซ์มันน้อยนะคะ
ใช่
คือกลางเดือนไปแล้วอะครึ่งเดือนหลังอะไฟแนนซ์เขาไม่จัดไฟแนนซ์แล้วนะเขาไม่ทำงานแล้ว
แนะนำนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะใครโกยได้โกยเอ้ยไม่ใช่ดิใครพร้อมได้นะคะก็คือจัดก่อนรอได้เลยนะคะแล้วก็ลูกค้าได้รับรถนะคะไปเที่ยวก่อนปีใหม่แน่นอนค่ะใช่
โอเคครับผมไปเราไปต่อไป
อ่ะ ไปไปไปคันต่อไปเมื่อกี้บอกราคาใช่ไหมใช่ปะคันนี้เนาะ
คันไหนน่าจะ น่าจะคันนี้ไป
อันนี้ก็จะเป็น Honda นะคะ Civic อีกคันหนึ่งนะคะอันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะเป็น หนึ่งจุดแปด นะคะตัวนี้เป็นตัว E เหมือนกันนะคะราคาอยู่ที่ หกแสนนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาท
จ้า
นะคะตัวนี้
ตัวนี้เป็น
อี แอล ดิ อี แอล
ตัวนี้เป็น อี แอลแต่ว่ายังยังเป็นตัวไม่
อี แอลค่ะ อีแอล
minor change
ก่อนเปลี่ยนโฉม
ค่ะ ก่อนเปลี่ยนโฉมมันยังเป็นปีเท่าไหร่นะพี่ปุ้ยสิบแปด
ใช่ค่ะ สิบแปด สิบแปด
อ่าถ้าสิบแปดปลายปลายหรือสิบเก้ามันจะเป็น minor change นะคะ minor change ก็ มีประเด็นนี้
เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เลย
อ่ะอย่างอันนี้ อุ้ยแต่ตัวนี้ได้ชุดแต่งด้วยนะ
อันนี้จะเป็นปียี่สิบ
ถ้าคันนั้นอยากได้อ่ะ
ใช่ค่ะประมาณปีสิบเก้าขึ้นไปเนาะ
ไม่ถ้าคันนั้นอยากได้ชุดแต่งอ่ะ
ก็ทำได้
เรา
ขอมาดิขอมาขอมา
ชุดแต่งอ่ะเรามีทุกรุ่นนะ
ขอมาดิขอมาจ่ายตังค์มาทำให้ทำให้
ชุดแต่งอ่ะเรามีทุกรุ่นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ่อซื้อรุ่นไหนแล้วมันจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเรามีทุกรุ่นนะคะสำหรับชุดแต่ง
ใช่ ค่ะ
บอกเนาะ
ใช่ค่ะทำให้
จริงๆที่เนี่ยโปรโมชั่นแบบตามใจลูกค้ามากเลยใช่ปะลูกค้าเดินมาเป็นชี้นิ้วสั่งแบบปุ๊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 บอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีแต่อาหารตามสั่งโปรโมชั่นตามใจโอ้โห
ใช่ เจอที่อื่นมาแต่ว่าอยากได้รถที่นี่ก็ลองคุยกันดู
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบ minor change แล้วนะคะด้านหน้านะจะเป็นกระจังด้านหน้าที่เปลี่ยนไปเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นล้อถ้าตัว
เนี่ยค่ะ มันจะมีตรงนี้ที่เปลี่ยนไปตรงไฟตัดหมอกด้านล่างมันจะมีแบบตรงโครเมียมยาวๆเนาะตรงนี้เนาะแล้วมันก็จะมีตัวลิ้นนะคะลิ้นหน้ากันชนข้างหน้าตรงนี้จริงๆตัวนี้พี่ว่ามันไม่ต้องไปเสริมอะไรมากเลยเนาะตัวนี้มันก็สวยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับผม
ล้อแม็ก
อ่า
เนาะมีด้านหลังกันชนด้านหลังเนาะกันชนด้านหลังมันก็จะมีให้ดูให้ดูนิดนึงไหม กันชนด้านหลัง
กันชนด้านหลัง
ใช่มันจะเป็นแบบที่มันมีโครเมียมด้านหลังอะ เนี่ยค่ะน้องมิกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> บิ๊กบิ๊กไม่ใช่มิก <laughs>
พี่บีเข้าได้ปะวะ
นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้
เฮ้ยสวย
นี่เป็นโครเมียมแบบนี้
แพทถือกล้องให้ปะ
อะไรได้ปะ
อ่าลองลองไปฝั่งนู้นดู
ฝั่งนู้น มันจะเป็นโครเมียมแบบนี้มันจะเป็นโครเมียมแบบนี้ด้านหลังอ่า
อ่ะ นี่ ใช่ มันจะเป็นโครเมียมแบบนี้ตัว
แบบนี้นะคะ
minor change
ใช่ค่ะประมาณนี้ไม่ต้องมาแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ใช่ซึ่งซึ่งมันจะสวย เห็นปะ เนี่ยดูอุ้ยป้ายทะเบียนสวยด้วย
ไป
ชุดแต่งก็คือรอบคัน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่รถสวยรถสวย
อ่าครับผม
อ่ะ
อ่ะ โอเคนะคะขั้นต่อไปเนาะอันนี้ก็ Altis เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะ
ใช่ Altis ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดหก
อันนี้ให้ดูแค่ภายภาย
หนึ่งจุดหกจี ไหม
ภายภายภายนอกภายนอกกันเลยกว่า หนึ่งจุดหก น่าจะเป็น หนึ่งจุดหก จี ป่ะ
หนึ่งจุดหก จี
อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่
เฮ้ย หนึ่งจุดแปด อีเออ
แปดเหรออ๋อแสดงว่าตอนนั้นเราขายไปแล้วอ่าขายดี
อ่าโอเคคันนั้นเราขายไปแล้ว
อ่า คันนั้นเราขายไปแล้วอ่ะ คันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด อี เมื่อกี้ที่ปุ้ยกับน้องแพท
คุณธีรพงศ์โพชีหรือโพคีเนี่ยบอกว่าพี่ปุ้ยครับขอดู เอช อาร์ วี ได้ไหมครับ
เอช อาร์ วี เหรอคะ
สีอะไร
สีอะไรเอ่ย
ไม่บอกไม่ระบุสีด้วย
ไม่ได้บอกสี
ถ้าสีดำอะอยู่แต่ถ้าสีน้ำเงินไม่อยู่
สีน้ำเงิน
อ่า
สีน้ำเงินไหม
น้ำเงินไหนน้ำเงินไม่ใช่เหรอ
มี
มีมี
มีสีน้ำเงิน
อุ้ยคันนั้นนะผมว่าเลง
เลงเหรอ
ผมไม่เอาถ่ายที่ผม
มีคู่แข่งแล้วคุณธีรพงศ์มีคู่แข่งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแพทพาดูฟอร์ดนี่เราไปเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่
อ่ะ
เฮ้ยฟอร์ดเป็นไงจังเฮ้ยเฮ้ยทำไม
แอบแวะ
นี
แอบแวะก่อน
่ สวยไหม
จ้า
สวยมากเลย
เนี่ยเสียเงินนะ หมายถึงเราอะเสียเงิน
เหรอ
ว้าว
ลูกค้าไม่ได้เสียเออลูกค้า
แต่ลูกค้าได้ฟรีลูกค้าได้ฟรี
เนี่ยเดิมโอ้ยสวยมาก
สีเขาอย่างนี้เลยใช่ไหม
หมายถึง
สีของฟอร์ดตัวนี้คือแบบไอ้ไม่สีตัวกระจังหน้า
ใช่อันเนี้ยคือเทียบแท้เลย
แล้วเรา
แต่ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะ
โอ้ย
เนี่ยแล้วก็มีสกู๊ปอุ้ยตัวนี้แต่งครบอ่ะลูกค้า
สวยมาก
อ่า
ตัวนี้คือครบสุดเริ่มจากด้านหน้าเลยกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นนี่ฟอร์ดนะคะสีแดงดำนะคะ
อ่า ว้าว
ดูแรงฤทธิ์เลยเนาะดูแรงฤทธิ์มากเลย
ไฟตัดหมอกเออ ฝากระโปรงนะคะเพิ่มสกู๊ปด้านหน้า
จ้า
โป่งล้อ
อ่า
นะคะโป่งล้อให้สี่ล้อเลยนะคะ
จ้า
ถ้าถ้ามีแบ่งไปก็คือแพทเก็บเอาแกะไปเก็บนะตอนนี้
เออ
แล้วก็มี
แล้วก็มีตัว
roll bar
แบบลบอ่ะ
อ่า
ไอ้เราแหลก
เอ้ยเราแหลก
เราแหลก <laughs> นี่เราแหลกนะคะให้สองข้างเลย
กันศาสตร์
เรา กันสาดให้สี่อันเลย
จ้า
จ้ะแล้วก็เบ้ารองมือจับแล้วก็ที่ครอบมือเปิดนะคะให้หมดทั้งสี่อันเลย
ที่ข้อฝาถังน้ำมันด้วยนะคะน้องแพท ด้านหลัง
ฮะ
อ่ะ
แล้วก็มีกันชนหลัง
ใช่ค่ะ
โอ้ย park sensor สี่จุดนะ ลูกค้า park sensor ทั้งหมดสี่จุดแล้วก็มีสติกเกอร์แบบ
อ่าโอเคได้
โอ้ยเก
เดี๋ยวพาไปดู
๋
เอช อาร์ วี ให้ค่ะ
อะปะปะ
คุณธีรพงศ์
เรามี mg นะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ อี วี มันเป็น เอช เอช
เอช เอช
เอช เอช มัน เอช เอช
โอ้ด้านหลังนี่
เนี่ยอยู่ข้างหลังสีดำนะแต่ว่าสีน้ำเงินไม่อยู่นะจ๊ะ
เรากำลัง เรากำ สีน้ำเงินไม่อยู่ปะเราพาไปเดินออกกำลังกายกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด เนาะเป็น หนึ่งจุดแปด อี นะคะราคามิตรภาพเลยค่ะราคาราคาราคานางงามมิตรภาพเลยค่ะ นี่ คันนี้นะราคาอยู่ที่ ห้าแสนนะคะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้เนาะ
ภา ภาษีประมาณอุ้ยปีหนึ่งอะภาษี
ภาษีเต็มๆเลยนะคะคันนี้เนาะ
ก็คือจริงๆวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบตุลาใช่ไหมแต่อันเนี้ยหมดห้าตุลาปีหน้า
ใช่ โอ้โหภาษีดึงปีเต็มเลยนะคะคุ้มมากเลยนะคะคุ้มมากๆเลยนะคะ
ภาษีอุ้ยใครได้คันนี้นะลูกค้าเลิศนะ
ถ้าใครตัดสินใจนะคะแล้วก็ซื้อรถจองรถวันนี้นะคะให้บอกนะคะว่ามาจากไลฟ์นะคะของแพทนะคะน้องแพทกับ
ใช่แล้วแล้ววันรับรถนะแพ็คกับพี่ปุ้ยจะแถมลูกอมคนละสองเม็ด
ปุ้ยนะคะ เฮ้ยสองเม็ดเองเหรอแพทลอยไปหรือเปล่าทั้งถุงเลยดีกว่า
ถ้าถ้าใครอ่ะมาจากคลิปไลฟ์สดแพทใช่ป่ะกับพี่ปุ้ยอ่ะไลฟ์นี้ใช่ป่ะแพทกับพี่ปุ้ยจะแถมลูกอมคนละห่อ
ค่ะ ใช่ เอาอะไร Heartbeat นะ
อะไรก็ได้เลือกเลย
โอเค ค่ะ อ่ะ พาดูข้างในหน่อยไหมคะอ่ะคุณธีรพงศ์เดี๋ยวพาดูข้างในนะคะข้างในสวยมากเลยอันนี้ car spa เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ข้างในสวยมากเก็บงานแล้วเรียบร้อย
เหมือนใหม่เหมือนใหม่มากๆนะคะแล้วก็ข้างในนะคะเป็นกลิ่นสะอาดนะคะหอมเลยค่ะไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าเราทำอะไรรู้ไหมเรามีการคาสปาแล้วก็อบโอโซนค่ะ
ค่ะ โอ้มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะนะคะเดี๋ยวจะได้
จะไม่ดูก็ได้แล้วแต่
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นๆเลยนะคะแบบเป็นๆเลยนะคะรถตัวจริงเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีโมเดลนะคะที่นี่ ที่นี่ไม่มีโมเดล
อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะด้านหลัง
แพทชอบตัวเอช
แต่
อาร์ วีตรงไหนรู้ปะ
แต่เอชอาร์วีมากี่รอบกี่รอบก็ไปไวนะคะน้องแพทเนาะหมด
หมด ใช่
มาไวไปไวแค่นั้นวี
ไวมาก ใช่คันนี้นะคะสวยมากๆในงามแต่แต่เลยเจ้า แพททำไรอ่ะ
ไม่แพทจะ
น้องแพทจะเพิ่งอย่าเพิ่งพี่กลัวเล่น
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้แพทเข้าไปนอนดิ
เนี่ยมันมันชอบ เอช อาร์ วี ตรงไหนรู้ไหม Honda แหละเขาอ่ะจะแบบไอ้นี่ไป
อ่ะ
ใส่ได้ปะดูดิ
เลยตรงนี้เขาเรียกอะไรพับเรียบ
คุณธีรพงศ์ถามว่าคันสีน้ำเงินไปไหมแสดงว่าติดตามไว้
ไม่สีน้ำเงินอ่ะยังอยู่แต่ว่ารถอ่ะไม่อยู่พี่ปุ้ยต้องเอาไอ้นี่ลง
โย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  ใช่ เอาอะไร
กดตรงนี้นี่ข้างๆนี่
มองไม่เห็นเลย
กดลงมา เออบีบเอาแล้วก็กดลง
แรงไม่มี
โอ้โห มัน
ตรงตรงฝั่งนี้ดิ แข็ง ได้ไหม
กดลง
อ่ะ อ่ะได้ละ
โอ้โห
โอเค จริงๆนะเข้าไปนอนเร่งได้หรือไม่ได้เลยนะ
เหนื่อย ใช่ใช่เห็นไหม
เดี๋ยว sample ให้ดู
เฮ้ยเอาจริงพี่พี่ปุ้ย
ก็พี่ปุ้ย
จริงสิ
อืม
เฮ้ยรถยวบเลย
นะ
พับนอนปั๊บลูกค้าจองผ่านไลฟ์ยังไงเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
ใครมาจากคลิปนี้นะ
นกก็นางไม้ไม่ใช่
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเป็นแถมลูกอมให้อีกห่อหนึ่ง
ถ้าเป็นแบบถ้าแบบนางกวักเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้นะเนี่ยอย่างพี่ปุ้ยก็คือนอนได้เลยถ้าเอาเบาะหรือว่าเอาฟูกอะมาวางอะก็คือนอนได้เลย
อ่าโอเค
คุณธีรพงศ์ถามว่าคันสีน้ำเงินมันสี่แสนกว่าบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ โอเค ทุกอนูนะคะของเราเพื่อการขาย
จ้า
ทำได้หมดอะ
อ่า
ใช่สวยมากเลยนะสวยใช่
แล้ว แล้วลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากดูรีวิวชัดๆ
ใช่ค่ะ
อ่า
อะหรือว่าอยากดูแบบละเอียดอะก็บอกได้นะคะ
เรามีวิดีโอคอลให้ด้วย
คือ อันนี้มันจะเป็น
yes
อ่า
แนวแบบห้าที่นั่งเป็นน้องๆ ซี อาร์ วี นะคะแต่ขนาด
แต่ว่าได้เครื่องพันแปดเลยนะ
ใช่และเป็นคันที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ
และราคาก็ไม่ได้สูงด้วย
ใช่ค่ะ แรงม้าสูงนะคะเข้าแรงแซงโค้งได้เลยนะคะ
โอ้โหขับขี่สบายบอกเลย
ใช่ค่ะ
ขับขี่สบาย
เดี๋ยวแถมพริตตี้ใน YouTube ให้นะคะ
คนไหนอะ
เปล่าให้ไปดูเฉยๆ
เอ้ย
เราแถมให้เขาไม่ได้
วิดีโอเหรอ
ได้จ้า
อันนี้เราพูดเล่น
อ่า
เฮ้ยเราไปไม่ได้หรอกเราต้องอยู่ขายรถ
เราแถมไม่ได้
สวัสดีครับ
อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่
ใช่
ปีอะไร
อี แอล ปียี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบ ยี่สิบป่ะ
ดูก่อน
โอ้ยคุณธีรพงศ์ถ้าอยากรู้รายละเอียดอย่างนี้ทักมาเลยก็ได้ครับ
ปีสิบเก้า
add ไลน์มาเลยแล้วจะบอกว่า
ปีสิบเก้า
ไอ้ตัวสีน้ำเงินไอ้ตัว เอช อาร์ วี สีน้ำเงินเนี่ย ผ่อนแล้วตกประมาณเดือนละเท่าไหร่ผ่อนประมาณเดือนเท่าไหร่ เอชอาร์
ประมาณ
วี
ถ้าใช้ถ้าใช้โปรช่วยผ่อนก็น่าจะประมาณแปดพันได้ไหม
สีน้ำเงินเหรอ ใช่ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าอีกทีนะมันจะมีดอกเบี้ยพิเศษของเรามันจะเริ่มต้นอยู่ที่
ใช่ เครดิตลูกค้าด้วย
สองจุดสี่เก้า
อ่า
แต่มันก็มีเงื่อนไขตามไฟแนนซ์ธนาคารนะ
คือลูกค้าต้องเครดิตดีค่ะอันนี้เป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นที่ประมาณสี่ปีเนาะสวัสดีค่ะน้องเซลกุ้งตอนนี้น้องเซลกุ้งก็กำลังจะทำอะไรอยู่คะกลับบ้าน
กลับบ้าน
<laughs> โอเค
บ๊ายบายเธอตอกบัตรยังจ๊ะลืมหรือเปล่าจะไปไหน อ๋อเดินอ้อม
เดินอ้อมเอ่อโอเค
เซลล์ที่นี่ขยันค่ะ
ค่ะ <laughs> อ่ะคันไหนต่อคันนี้ คันนี้ไหม
อ่ะ จุกไหม
อันนี้เป็นจุก
จุก
จุกอีกสักคันไหม
จุกเอาจุกไหม
อ่า
เอาจุกไหม
อ๋อนึกว่าลูกค้า
<laughs>
ไม่ใช่พนักงาน
เฮ้ย วีออสไหมวีออสไหมวีออสวีออสเครื่องพันห้า
พี่ออสมีคันเดียวนะตอนเนี้ย
ไปพาไปดูวีออสดีกว่าราคาเบาๆผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาทเอง
ธรรมดาแหละพี่
ถ้า ใช่ถ้าเกิดใครหารถนะคะที่ปีแบบว่าเอ่อไม่เก่าไม่ใหม่จนเกินไปคันนี้
ไม่แล้วคันนี้ผ่อนแค่ประมาณห้าพัน
สี่พันน้องแพ้สี่พันกว่า
อ่ะสี่พันเหรอ
สี่พันไปปลายสี่พันเจ็ดปีอ่ะ
โอ้ยสี่พันกว่าบาทเองนะ
เออ ปีสิบหก
วีออ
เครดิตดีเครดิตดีสี่พันกว่านะคะเจ็ดปี
อุ้ยได้ปีสิบหกนะ
อ
สี่พันกว่าบาทอุ้ยแล้วปีสิบหกได้ดอกเบี้ยพิเศษนี่
ใช่ ได้ดิ
โอ้ยเลิศ
ได้สิ
ฟรีดาว
อ่า
จัดเต็ม
จ้า
ค่ะ
ของแถมมากเหมือนเดิมสิบสิบ
สิบสิบ
สิบสิบไปเลยแบบจุกๆสิบสิบจุกๆไปเลย
แค่นี้เราก็สิบแล้วค่ะ
วีออสรุ่นนี้นี่นานๆเข้ามาทีนี่ก็สนใจก็รีบจองเลยนะครับก่อนมันจะไปนะ
ค่ะ
บายบายเพื่อนรัก
ค่ะ
โอเค
พาดูข้างในหน่อยไหมนิดนึงอ๋อเขาล็อกแล้วเขาล็อกแล้ว
ข้างในล็อกหรือยัง
ล็อกยังล็อกแล้ว
โอ้ยยังไม่ล็อก
อุ้ย
ยังไม่ล็อกหรอปะดูนิดนึง
ได้จ้ะ
อุ้ยข้างในดีมากสะอาดสวยอ่ะพี่บิ๊กเชิญค่ะ
อ่ะขอบคุณครับ อ่ะ
เฮ้ย นี่ขนาดเป็นเบาะผ้านะไม่มีรอยขาดเลยนะคะน้องแพท
เดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆตอนมาวันแรกไม่สวยขนาดนี้
อือหือ
แต่ไม่มีขาดแต่ไม่ได้สวยขนาดนี้
หรอ
อันนี้เราทำความสะอาดแบบว่า กันเต็มกำลังอ่ะ
ใครที่หารถนะคะรถเก๋งซีดานนะคะเครื่องพันห้านะคะเข้าแรงแซงโค้งนะคะเกียร์ speed แบบเต็มที่นะคะ คันนี้เลย
จ้า
สองแสน
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรก็เรียบร้อยเนาะ
ราคานะคะไม่ถึงสามแสนนะคะอยู่ที่สองแสนนะคะแปดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะคะ
ก็ผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาท
สี่พันกว่าบาทตกละหารตกตกประมาณวันเท่าไหร่วันละร้อยกว่าบาทเอง
จ้ะ
หยอดกระปุกไปเลยได้รถใช้คันหนึ่งแล้วใช้ วีออสด้วย
ปกตินะกินเบียร์ขวดเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้เท่าไหร่
หกสิบค่ะ
หกสิบอ่ะหกสิบวันละหกสิบหกสามสิบแปดโอ้โห พันแปด
เออเปลี่ยนจากกินเบียร์มาซื้อรถดีกว่าเนาะ
เออเบียร์สามขวดปะ
ไอ้นี่ขวดเดียวก็หกสิบห้าแล้ว
ใช่ไหมสองขวดเท่าไหร่
สองขวดก็ร้อยยี่สิบและร้อยสามสิบ
เราไม่ส่งเสริมการกินเหล้านะคะ
ใช่เราสนับสนุนให้ไปซื้อรถ
จ้า
อ่า
อ่ะโอเค
อย่างพวกเราชอบกินอะไรชานมไข่มุกแค่นั้นเอง
ชานมไข่มุกแก้วละร้อยยี่สิบอ่ะ
ร้อยยี่สิบโอ้โหสามแก้ว
เราก็เก็บตังค์นะซื้อรถเมื่อ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
ครับ
วันนี้เซลสูนะคะก็เซลสูก็ทักทายกันก่อนกลับบ้านเนาะ
ใช่
เออ
ก็
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพรุ่งนี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูว่าจะเป็นใคร
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นแพทไหมแต่ไม่น่าจะใช่
ค่ะ
จ้า
พรุ่งนี้น่าจะเป็นน้องกุ้ง
ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นเวรแพทอยู่หน้าร้านนะคะแต่ว่าถ้าใครมาหน้าร้านพรุ่งนี้จะมาเจอแพทนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผม
อัญเชิญ
กุ้งจ้ะ
อัญเชิญว่าอยากดูไลฟ์ก็เรียนเชิญนะคะลูกค้า
ค่ะ
ครับ
โปรโมชั่น สิบสิบ
ค่ะ
นะคะค่อนข้างเยอะมากนะคะโปรโมชั่นเราอ่ะแถมให้จุกๆเลยแล้วก็ยังมีพวกโปรช่วยผ่อนเก็บงานคาสปานะคะออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีการค่ารายละเอียดค่าเอกสารค่าอะไรพวกนี้เราก็ดูแลให้หมดนะคะออกรถศูนย์บาทมีอยู่จริงและแถมเงินกลับบ้านก็มีอยู่จริงนะคะใครอยากรู้รายละเอียดอยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามคันไหนเพิ่มเติมเอกสารใช้อะไรบ้างก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
inbox เข้ามาเลยค่ะหรือว่าจะตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างก็ได้นะคะหรือ
ค่ะ
at RegentHome Car dot com เอ้ยใช่
ค่ะก็
at RegentHome Car
ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็อยากฝากนิดนึงนะคะสำหรับคนนะคะที่กำลังตัดสินใจนะคะซื้อรถมือสองนะคะถ้าอยากได้รถสภาพดีๆนะคะปุ้ยขอฝาก RegentHome Car ไว้นิดนึงนะคะคุณจะได้รถสวยนะคะที่ดีนะคะแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะพร้อมกับความมั่นใจนะคะด้วยการตรวจโครงสร้างหลักๆของรถให้กับคุณลูกค้ารับรองนะคุณได้รถใช้ดีๆนะคะแล้วก็ได้บอกการบอกต่อแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะและการบอกต่อนะคะก็จะทำให้ลูกค้าเพิ่มรายได้นะคะมี
ค่ะ
budget ในการไปดูแลรถตัวเองต่ออ๋อมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ซื้อรถจากเราไปใช่ป่ะคะแล้วแนะนำเพื่อนนะคะเรามีแถมไอ้นี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยและลูกค้าต่างจังหวัดที่จองออนไลน์มานะคะมีแถมบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ
ทำอะไร
หนึ่งพัน บาทนะคะอันนี้แถมฟรีไม่ได้รวมกับโปรโมชั่นสิบ
ใช่ค่ะ
สิบนะก็คือแถมแยกต่างหากนะคะแล้วก็เอ่อลูกค้าทุกคันเรามีรายงานการตรวจสภาพคือ inspection นะคะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจในคุณภาพรถได้
ค่ะ ค่ะเรื่องรถมือสองนะคะขอให้ไว้ใจนะคะ RegentHome Car นะคะเป็นหนึ่งในใจคุณนะคะ
แน่นอนค่ะลูกค้ารับรองนะคะว่าจะไม่ผิดหวังนะคะอยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมอยากดูทั้งรีวิวไลฟ์สดวิดีโอคอลนะคะน้องๆเตรียมดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่นะคะรถหลากหลายอ๋อเรามี
ค่ะ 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 ค่ะ
pre-order ด้วยนี่
ใช่
ใช่ pre-order นะคะลูกค้าเก่าๆส่วนใหญ่จะชอบ pre-order เพราะว่าเคยซื้อรถกับเราไปแล้วแต่ว่าอาจ
มีตัวอย่าง
ตอนนี้เรายังไม่ได้มีรุ่น
น้อง คุณนินจาเนาะแล้วก็ คุณนิจาแอคคอร์ดที่น้องแพทขายไป
ใช่
แล้วก็มีคุณหนิงนะคะ ที่เป็น
เขาอยากได้ปาเจโร
เจ้าของตลอแถวที่ฉะเชิงเทรา
่ ใช่
ใช่นะคะ
ก็คือถ้าใครอ่ะอยากได้รถที่แบบคือที่ร้านยังไม่มีตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็แล้วมั่นใจในคุณภาพเราก็เราสามารถหารถให้ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมแบบว่าสั่งไว้ก่อนได้เอ้ยไม่
นะคะ
pre-order ไว้เลย
ใช่ค่ะ
เลือกสีสเปคไมล์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกอะไร budget
บอก
ราคากำหนดได้ด้วย
อ่า
แล้วก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะเราต้องคัดสรรเลือกรถ
ใช่ใช่
ให้ลูกค้าด้วย
คือมันก็ไม่ได้หาง่ายๆอ่ะจริงๆเราเราคัดรถค่อนข้างเยอะอยู่
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็คัดนานด้วย
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ซื้อมาเป็นล็อตๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังไงพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วนะคะ
อุ้ย
ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ
มีคนคิดถึงพวกเรานะคะจามค่ะเซลล์สุจามค่ะสงสัยคิดถึงพวกเราอยากมาไลฟ์ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สุอ๋อพรุ่งนี้พี่สุไม่มาไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ลูกค้าทาง
อุ้ย
YouTube นะคะที่เพิ่งเข้ามาชมฝากกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แพทกับพี่ปุ้ยด้วย
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องๆด้วย
ค่ะ
เราจะห้าหมื่นไลค์เอ้ยจะห้าจะห้าหมื่น
นะคะ
subscribe
เฮ้ย
ค่ะ
แล้ว
จริงเหรอ
จริงเช็คอยู่เช็ค
เก่งมาก
ค่ะ
อยู่
เฮ้ยเก่งมากเมื่อก่อนนะเราแพทกับพี่ปุ้ยอะไรตั้งแต่ประมาณแบบ
ค่ะ เนาะเมื่อก่อนเราสองคนนี่บ่อย
คนสองคนน่ะ
เมื่อก่อนเราสองคนบ่อยสุดเลยนะ
คือแบบเขาเรียกว่าอะไรกดกด
อืม
subscribe ประมาณห้าคนอะสิบคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
<laughs> ทักทายกันไปนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝาก RegentHome Car ไปด้วยนะคะ เปี่ยมด้วยคุณภาพมากด้วยบริการนะคะ ก็โอเค ก็
โอเค
จ้ะ
สำหรับวันนี้
ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับ
ได้ครับ
สำหรับวันนี้แพ้กับพี่ปุ้ยไปก่อนค่ะ
วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย